อันนี้เป็นหน้าตาของ Skull & Co นะครับ เป็นเคส ที่เป็น grip case นะที่เติมตูดตัว ROG Ally นะครับ ซึ่งลุงแมวจับดูอะลุงแมวชอบเลยนะ การจับถือเนี่ยโอเคนะครับ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าตรงตูดเนี่ยมันหลวมๆหน่อย เพราะต้องไม่ลืมว่าจริงๆมันไม่มีตูดตรงนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ลุงแมวติดเนี่ยคือน้ำหนักนะ ตัว ROG Ally มัน 608 กรัมใช่ไหม แต่ว่า Skull & Co ตัวเนี้ยมันประมาณ 100 กรัมนะครับ มันเพิ่มมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ลุงแมวพยายามจะทำนะ เดี๋ยวขอช่างประจำหมู่บ้านนะครับ คุณแฟนทำก็คือเดี๋ยวลุงแมวจะตัดเนาะ โดยการจะอย่างแรกเนี่ยคือแน่นอนตรงนี้มันยึดกันใช่ไหม มันเลยทำให้ 2 อันนี้อยู่ได้นะ เดี๋ยวเราจะลองตัดสักแถวนี้ก่อนนะครับ ให้มันค่อยๆหายไปเนาะ อาจจะแนวนี้ก่อนไหม ให้มันแบบ ยังมีที่ยึดอยู่พอสมควรเนาะ แต่ว่าขาดเป็น2ส่วนแล้วดูว่าถือได้หรือเปล่านะครับ แล้วหรือว่าจะตัดแถวๆนี้เลย เดี๋ยวลองดู อาจจะเส้นนี้เลยมั้ง เนี่ยอาจจะ reference เส้นนี้นะไปเลยก็ได้ แล้วก็ถ้าไม่ได้จริงลองติด เทปอะนะ ติดเทปยึดกับตัวเครื่องไว้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง มาแล้วครับ ช่างประจำหมู่บ้านของเรานะครับ คนที่ทำ PlayStation 5 ถ้าใครจำกันได้ นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่า นี่นะ ติด ยาวลงมาเลยนะครับ นี่เพราะเราต้องตัดทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นมันต้อง เป็นตัวเทปตัวนี้นะ เพราะมันจะมาร์กไปได้นะครับ นี่นะฮะ ก็ ใช้วิธีเดียวกันนะ แล้วก็เอาเทปติด ขอบนอกหรือขอบใน
นี่แหละ
ทำ ตัดแล้ว ตัดแล้วท่านผู้ชม ตัดแล้ว 500 บาทจากไปแล้ว โอ้พระเจ้าช่วย ได้ยินเสียงไหมครืดครืดครืด
โอ้ my god เดี๋ยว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 
ไม่ง่ายนะ ดูเหมือนแบบง่ายแต่จริงๆแล้ว
แต่ว่าพลาสติกมันมีความ
คมพอสมควร เหนียว
เหนียวมากๆอยู่
พลาสติกก็ตั้ง500กว่าบาทก็
ใช่ไม่ไก่ตาเลยโห
พลาสติกดีอยู่ ใครน่าจะได้
มันมีความหนาอยู่อ่ะมันไม่ได้บางๆเลยคุณ เนี่ยมันหนาตั้งขนาดเนี้ย
เฉยอ่ะ ถอยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนคัตเตอร์มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ
งาน เฮ้ยตัดไปแล้วด้วยนะ
อันดูอันดู อันดูได้ไหม
ไม่ได้ ต้องเอาฟุตเหล็กประทาเปล่า ตามภาษาผู้ชายที่ดีนะครับ แล้วก็แค่ยืน อัดวิดีโออยู่ข้างๆ นี่ยังไม่รวมไปถึงว่าเดี๋ยวมันจะยึดกับอะไรด้วยนะ ยังไม่รู้เลย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็รู้
จริงๆมันอาจจะคงรูปฟอร์มข้างบนไว้เปล่า
ไม่แคร์ เดี๋ยวว่ากัน อ๋อ ตัด โอ้โห งั้นยิ่งต้องมีเครื่องมือตัดเลย ไม่ เดี๋ยวเราจะลดน้ำหนัก เอาออกไปให้หมด นี่หมายถึงว่าจะมีก้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ลืมเอาก้านทิ้งไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันก็หนักดิ แต่มันจะอยู่ได้เนาะ
ก็
ตัดได้ไหมล่ะ
ได้นะก็
งั้นลองก่อนไหมอ่ะ
แบบ
นี่เลยนี่เลย
เอาพวกสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกแต่ว่า
เนี่ย ตรงนี้ยังได้เลย บนเนี่ย ตรงไหนที่มันตัดง่ายอ่ะ
อ๋อแต่ถ้าบนอ๋อหมายถึงว่าโฮแค่นี้เหรอ
อ๋อ ถ้าเอา ใช่ มันแค่เป็น reference มันแค่ เกาะกันไว้เฉยๆนะ ปรากฏว่าไอ้ตรงเนี้ยบาด พอเล่นๆระบาด คมมะ
ไม่
แต่นี่จริงๆเอากระดาษทรายถูทีหลังได้ใช่ไหมถ้าเกิด มันมีปัญหาใดๆ500 บาทหายไปกับสายลม
ยังไงนะ
มันก็ตัดข้างบนนะฮะ นี่เลยลายนี้เลยมันเท่ากันใช่ไหม reference เอ๊ะ
ไม่เท่า
นี่ป่ะนี่นะเส้นนี้ ลดไปเยอะแค่ไหนนี่ก็น่าสนใจอยู่
ไม่เยอะมาก
ก็เยอะอยู่นะบน
ตัวที่หนักน่าจะเป็นตัวกริบ มีความหนา
ที่เราไม่เอาข้างบนออกเพราะเราอยากจะเอายึดไว้เนาะไม่งั้นเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวถ้ามันหนักอยู่ก็ ว้าว นี่ขนาดนี้ โชว์ ก็น่าจะดีขึ้นนะนี่แบบนี้ ก็โอเคนะ ตรงนี้ก็จะแหลมๆหน่อยก็เดี๋ยวเราค่อยเอาตัว เขาเรียกอะไร ตัวไอ้ กระดาษทรายถูที่หลังได้ถ้ามันเป็นแผลอะไร เดี๋ยวลองเอาใส่แค่นี้ก่อนไหมโอเคเราจะมาลองใส่กันดูนะครับว่ามัน จะ work อยู่ไหมนะเฮ้ย เบาขึ้น เบาขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
แล้วมันโทรได้ป่ะ
ได้เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ จริงๆจริงๆตัดออกก็ยังได้นะเนี่ย ตัดออกอีกก็ได้นะ แต่จริงๆอันนี้ก็เบาขึ้นประมาณหนึ่งละ คำถามถ้าเป็นเกมโชว์คือ ไปต่อหรือพอเท่านี้ ก็
ก็ต้องถามว่า คุณคิดว่าน้ำหนักที่เอาออกไปอ่ะน้ำหนักทั้งหมดมันเท่าไหร่แล้วคุณคิดว่าน้ำหนักที่เอาออกไปอ่ะมันเท่าไหร่
ไหนขอจับ โอ้ก็พอสมควร แต่ก็เอาออกไปอีกได้
ระวังมันจะไม่กริบนะจ๊ะ
กลัวมันจะหลุดเหรอ
จะไม่โฮต่างหากเพราะว่าอย่าลืมว่า ไม่รู้ว่ามันยังไงแต่
ถ้าตัดอย่างนี้ได้มันมี นี่ไงมันมีตัว U ครอบอยู่ตรงนี้ไง
นะ
ถ้าตัดได้ตัดได้ตัดเลยตัดเงี้ยตามแนวเนี่ย ตัดได้อยู่ยังตัดได้อยู่
ตัดนี่คือตัดขาดเลยเหรอ
ใช่ก็คือถ้าตามลายนี้เนาะปื๊บมาอย่างเงี้ย ตัดมานี่ตัวล็อกอยู่ตรงนี้ มันเหมือนตัวหนีบนี่อยู่ไงได้สิ
ไม่แต่ว่าการนี้มันใหญ่พอไงที่มันจะโหสองข้างไงแต่อันนั้นมันแค่เชื่อมเฉยๆแต่คำถามคือ
กลัวแบบตอนเราถือแล้วมันจะตอนเราไม่แต่ตอนเราถืออย่างนี้นะ
ตัวที่ ตอนขณะเล่น ตอนที่จับอ่ะ
เราไม่เราดันเข้านะตอนเราถืออะ นึกออกปะเราดันเข้าเราไม่ได้ดึงออกนะ เฮ้ย มาละขอเลย ต่อไปนะครับมาเอามือ
ถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะว่าคุณเอาอะไรออกไปก่อนบ้างแล้วคุณ
ก็นี่ไง
ตอนแรกนะคะมันก็ดีอยู่ดีๆของมันชีวิตมันก็มี
แบบนี้นะ
คุณค่าชีวิต
นี่ตอนนี้เราจะเอา
ตอนนี้เราได้เอาแบบส่วนกลางข้างหลังบางส่วนออกไป
ใช่
ซึ่งก็มีน้ำหนักพอสมควรนิดนึง
เดี๋ยวเราจะออกไปอีกเราจะตัดตรงนี้ออกไปอีก
แล้วเราก็จะตัดตรงไหนคะตรงนี้
นี่ฮะ นี่ ใช่ตัดมานี่
แต่ยังเหลือ
ไม่ตัดมานี่เลยถึงนี่เลยอ๋อ
ตัดขาดชุบเลยเหรอคะ
ใช่ขาดไปเลยเพราะเราอ๋อตัดตรงนี้ได้เหรอ
ฮะ
ได้ตัดแค่ตรงนี้ได้เหรอถ้าตัดตรงนี้ได้ก็จะง่ายเพราะว่ามันก็จะมีจุดเกี่ยวกันนิดนึง
อ๋อแต่ว่ามันก็จะแบบเขาเรียกว่าทงเทงนะแบบ
ไม่เป็นไรมันล็อกนะตัวนี้มันล็อก
เนี่ยสุดท้ายเราก็คิดว่าแบบก็ต่างคนต่างอยู่อะแต่ว่า
งั้นก็ขาดไปเลยก็ขาดไปเลย เนี่ยครับนี่เนาะตัดมานี่เนาะขาดออกไปเลย
ว้า
ถ้ามันเบากว่านี้มันจะสุดยอดมาก
ทำไมไม่ซื้อแค่กีบอะ
ไม่มีขาย มีเหมือนกันนะมันต้องเหมือนกับส่งต่างประเทศส่งจากต่างประเทศก็มีนะคนปริ้นเฉพาะกริปมาแต่ก็มีความสงสัยเหมือนเดิมว่าแล้วมันจะติดยังไง
อ้าว
ไอ้นี่มันแบบมันก็มีตัวรัดมีอะไรให้ ตัดงี้เราว่าก็ยังรัดได้อยู่ตามทฤษฎีแล้ว ก็โอเค แต่ว่าขอบมันจะคมป่ะกลัวมันบาดอ๋อก็ไม่ขนาดนั้น
อืมเดี๋ยว
จริงๆเดี๋ยว เอาคัดไออะไรกระดาษทรายถูได้ตอนหลัง
อืม
นี่ไม่ยากหมูไม่ยากโอเค ระหว่างรอคุณแฟน ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะเราตัดไม่เท่ากันนะครับเราให้ข้างบนมันเลยมาหน่อยเพราะว่า ข้างบนเนี่ยมันมีตัวหนีบเห็นไหมมันเหมือนกับตัวหนีบ ตัวเครื่องไว้นะเราคิดว่าตัวนี้ยังเป็นตัวล็อกบนล่างของเครื่องได้ทำให้ แล้วก็ตัวนี้มันจะล็อกที่ปุ่มด้านหลังเนาะทำให้ตัวนี้มันยังสามารถล็อกกับเครื่องได้นะไม่ต้องติดกาวหรือว่า ไม่ต้องติดอะไรเลยนะครับอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่นี่คือทฤษฎี การออกแบบสมมติฐานเดี๋ยวลองดูว่าจริงไหม
โอ้โหแต่นี่มันง่ายว่ะ
เนาะ
เออตรงนี้ปกติมันเหนียวกว่ามั้งตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบไม่ค่อยเหนียว
เรียบ อ๋อเรียบร้อย
อุ้ย เหนียวว่ะด้านนี้
Moment of ด้านนี้เนียบ
ชื่นชมตัวเอง
มาเอาเครื่องมา
นี่คือส่วนที่เราเอาออกไป
อ๋อ
จริงๆแล้วมันต้องเป็นยังไง อะไรทำนองนี้
ออกไปกี่ส่วนอะ สองเอาแค่นี้สิถูกแล้วไง
เอ้า เชื่อสิ
ก็หายไปเท่านี้
เฮ้ย
เอาจริงน้ำหนักก็หายไปไม่เยอะดิถ้าเอาข้างบน
คุณเธอจริงๆหักหายไปนิดเดียว
แต่ก็ยิ่ง
แค่นี้เองนะคะแต่สิ่งที่เราต้องการคือตรงนี้
ใช่ก็เอานั้นออกไปไม่รอด แก้ตัวจากคราวที่แล้วมา ทำ
เอ๊ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้ไหม ทำได้อยู่ได้อยู่ รอดอยู่ ไม่หลุด จับได้ไหมจับถือได้ไหมได้ ไม่หลุดใช่ไหมดึงก็ไม่หลุดไม่หลุดหรอกเพราะมันล็อกจากข้างหลังไง
เออไม่หลุดนะ
ไหนดูสิ
แต่เออดีละถ้าตัดตัวนี้ออกนี้
ไหนเขาดูรอบๆหน่อยนี่ไงก็ตัวนี้เป็นตัวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เปื้อนเฉยๆไม่เกี่ยวอันนี้เป็นตัวล็อกเนาะตัวล็อกข้างบนถูกปะด้านหลังนี่ก็
ชีวิตแย่เลย
ตัดออกนะครับเพื่อน้ำหนักใช่ไหม เนี่ยนะตัวนี้ล็อกข้างบนเนาะเดี๋ยวนะขยับมาเนี่ยตัวนี้ล็อกข้างบนเนาะ แล้วก็ตัวนี้ตัดออกนะครับข้างล่างนี่ก็ยังล็อกอยู่มันทำให้2อันนี้ยังล็อกเนี่ยแล้วมันล็อกกับปุ่มนี้อยู่ละปุ่มด้านหลังใช่ไหม ก็เลยใช้งานได้นะแล้วก็เบาขึ้นเท่าที่จะเบาได้แล้วแหละจริงๆตัดตรงนี้ก็ได้แต่ว่า อาจจะเยอะไปพอละเพราะตรงนี้เรานิ้วเราจะรับตรงนี้อยู่ตอนเล่นนะครับ
อืม
ก็อาจจะแค่เอากระดาษทรายมาขัดเพิ่ม เฉยๆกันร้อย
ตรงนี้นิ้วรับตรงนี้ตรงนี้
ใช่เดี๋ยว นี่ อ่ะวันนี้ นิ้วรับเห็นไหมมันจะได้พอดี โอเคโปรเจกต์นี้ลุงแมวให้ ผ่านนะครับผมเย่ไม่เห็นอย่างงี้ลุงแมวให้ผ่านนะครับเย่ ขอบคุณคุณแฟนมาก ให้ไป8คะแนนแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมท่านไหนก็ ไปซื้อได้นะครับไปซื้อแล้วก็มาตัดแบบนี้ก็ได้นะถ้ารู้สึกว่ามันหนักนะครับก็ใช้เลื่อยฉลุนะก็จะเนียบขึ้นโอเคลุงแมวขอไปลองเล่นก่อนละเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม